สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Rocky โอ้เจ้าร็อก240นะคันนี้ ว่านางฟ้าก็ได้ครับ โอ้แรงได้ใจ เจอหนืดครับเจอหนืด อ้าว สับเกียร์ก่อนสับเกียร์ก่อน ลั่นทุ่งนะท่อ โอ้ FXZ 360โอ้นี่บ่อไร่หนึ่งนะพี่น้องนะ เล่นบ่อไร่หนึ่ง กับ 320C บุ้งกีใหญ่นะครับ เห็นบอกว่าตัวเซ็นเซอร์หรือตัวสายไฟที่กรอบเลยพี่น้องนะ 320C อายุอานามนี่ 19 ปีย่างเข้า19พี่น้องนะก็ถือว่ายังเปรี้ยอยู่ มีโหลดนิดๆต้องเช็คระบบไฟครับ เช็คระบบไฟใหม่ก็จะใช้เร็วกว่านี้ปกติเร็วมากครับ7 ฟันคันนี้นะ บุ้งกีนี่ประมาณ 1.2 นู่นเลยครับ 1.2 คิว แต่ตอนนี้ช้าหน่อย เห็นว่าสายไฟนี่สายไฟหลุดหรือว่าขาดกรอบนะพี่น้องนะสายไฟกรอบ เสียตัวเซ็นเซอร์ไปตัวหนึ่งตัวสักอย่างเนี่ย นี่ไฟฟ้าเต็มนะครับ ส่วนโชเฟอร์นั้นเปลี่ยนใหม่นะ ผมรีวิวคันนี้นี่เปลี่ยนโชเฟอร์มา1 2 3 4นะ คนที่4แล้วคนนี้ครับ เจอกับ Isuzu FXZ 360 รถดำก็จะมีแต่2เพลานะครับ อาจจะส่งไกลหน่อยพี่น้องเพราะว่าอากาศร้อนนะหลบอยู่ใต้ต้นยางหน่อย อายุอานาม19 ปี น้ำหนัก23 ตันนะน้องตัวนี้นะ ไม่ธรรมดานะครับ ผลิตที่อเมริกานะครับตัวนี้สร้างขึ้นที่เมื่อ19 ปีที่แล้วนะครับ ผลิตที่ USA เลยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะ นานๆจะเห็นรถอเมริกานะน้องนะที่ว่าผลิตแล้วส่งมาทางนี้ นะครับ เพราะว่าเสร็จแล้วต้องขึ้นเรือมา ขึ้นเรือมาก็ ไกลนะ เป็นแรมเดือนแหละครับ เดือน2 เดือนนะสมัยก่อน โอ้ แต่ว่าจัดไม่เต็มอุ้มเจอของแข็งครับแคทซีเจอของแข็งนะ พี่น้องดูนะครับ นี่บ่อ1 ไร่นี่ อาจจะขุดได้ขนาดนี้ครับนี่ โอ้จริงๆแล้วเจาะไปได้นะ แม่ เดี๋ยวผมจะขอ เขาบ่อนี้สักเม็ดหนึ่งนะ <laughs> นะ จัดสักเม็ดหนึ่งพี่น้องนะ เจาะได้ครับ PC 70เจาะได้นะนี่ อย่างนี้เจาะได้สบายพี่น้องก็ไม่ลึกนะ นี่อยู่ประมาณ6 เมตร 5-6 เมตรครับ ดินข้างล่างยังน่าจะไม่แข็งนะ ยังไม่ถึงดินสีม่วงเลยนะ ใช้เครื่อง6สูบเทอร์โบนะครับ ก็เป็นเครื่อง Cat นะครับ Cat แต่ อะไรน่าจะมิตซูด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วรถขุด Cat ก็น่าจะเทคโอเวอร์หรือว่า แต่ก่อนเป็นมิตซูบิชินะ ก็กลายมาเป็นแคทเทอร์พิล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องนะ จะเห็นได้ว่ารถขุดค่ายมิตซูบิชินี่ไม่มีนะครับปัจจุบันไม่มีนะ สมัยก่อนนี่มีอยู่ นะครับ MS 70 MS 110 MS 210อะไรเนี่ยครับ โอ้ boom arm ใหญ่ครับตัว C นี่ แต่ถือว่าบุ้งกีนี่ใหญ่สุดๆนะพี่น้องนะในบรรดารถขุดระดับ320นี่ สู้เขาไม่ได้นะครับนี่ แล้วก็แข็งแกร่งครับ พี่น้องคิดดู19 ปีนี่ยังเปรี้ยเนาะ ยังทำงานได้ครับ เดี๋ยวเช็คระบบไฟก็วันก่อนนี่ติดลมหนักเลย <laughs> ฟั่มเลยพี่น้องนะ รถขุดฟั่มเลยกันนี่ โอ้ เจอของแข็งครับเจอของแข็ง เรียบร้อยครับ Isuzu FXZ 360 360 แรงม้านะครับคันนี้ โอ้ นี่ไม่แต่งทางให้เลยนะ ใช้ความสามารถล้วนๆครับ โอ้ผ่านสบาย ไปแล้วครับ เอาไปทำทางครับลาดยาง โอ้บ่อไร่หนึ่งก็โอ้อีกประมาณ3 วันถึงจะเสร็จ เดี๋ยวดูผลงานของ 320C พี่น้องนะ นี่ครับ เปิดบ่อไร่หนึ่ง โอ้สวยงามกันนะ จะ แต่งอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ได้ความลึกนะความลึกใช้ได้เลยน้ำไม่ออกครับไม่มีน้ำออกเลย โอ้ยย่อมย่อมย่อม โอ้ สงสัย <laughs> โชเฟอร์หลับหรือเปล่าแม่ หลับเร็วปะนั่น <laughs> สงสัยจะกินเยอะนะท่องเที่ยงนะพี่น้องเที่ยงพอดี FM 3M 24 เดี๋ยวดูลูกชายขับไหม <laughs> โอ้ FC ครับ FC น่าจะมัวแต่โซเลกันอยู่นะ <laughs> อ่ะ240ครับ สำหรับรถดั้มสเปคนี่ก็อยู่มัน 700,000 800,000 900,000นะพี่น้องนะ สภาพนี้ก็80กว่า จริงแล้วรถ10ล้อนี่ไม่แพงนะมือ2มือ3เนี่ยถือว่ามือ2นะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นพี่หลงหรือว่า FM 3M FM 2K นะครับ หรือว่า Rocky อยู่ 700,000 800,000 600,000 กว่านะครับ ก็ ถ้าเทียบกับดั้มนี่ดั้มเก่าญี่ปุ่นที่แต่งกันก็ ดั้มแพงกว่านะพี่น้องนะ แต่สำหรับรายได้หรือว่าการทำมาหากินนี่10ล้อนี่ก็ได้เยอะนะ เครื่องนี่บล็อกเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้นี่วิ่งกันก็ เที่ยวหนึ่งก็ได้200 250 200นะพี่น้องนะกิโลแรกก็150 บาทต่อไปก็กิโลละ50 บาท คิดเป็นกิโลครับ โอ้ เดี๋ยววิดีโอนี้ดูมุมนี้นะอีกมุมหนึ่งก็จะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆฝั่งโน้นครับ แม่ตรงนี้ถ้าไลฟ์สดนี่สงสัยจะสนุกครับ ดูว่าอินเทอร์เน็ตแรงไหมนะครับเดี๋ยวสักพักผมจะเช็คอินเทอร์เน็ต FM 3M ก็ฮิโน่ปีกนกครับอายุอานามนี่เยอะนะครับไม่ต่ำกว่าโอ้โห ปีกนกนี่ไม่ต่ำกว่า10ไม่ต่ำกว่า15 ปีเลยน้องนะหรือ20 ปีนู่นแหละ นะครับน่าจะบี้กันมากับพี่หลง ดูผลงานการขุดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ได้สระนี่สระลึกนี้ปล่อยเลี้ยงปลาบึกกับพี่น้องสบายเลย <laughs> โอ้ แกอาจจะจัดไม่เต็มอุ้มครับเพราะว่าดินแข็ง แต่ง slope ด้วย มือใหม่เนี่ยเหมือนจะคุ้นนะ น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า คนขับก็ออกไปเยอะพี่น้องนะ บางคนก็ติดโออิชิโอ้ ติดดีกรี นะครับคนอีสานก็จะเดี๋ยวนี้คนไทยเนี่ย พูดถึงเรื่องการ ดื่มหน่อยพี่น้องนะ ติดดีกรีกันเยอะนะครับ ติดระดับ top 10 ของโลกเลยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่นักดื่มนะ นักดื่มนักเที่ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยติดอันดับ1 ใน 5ของโลกเลย นั้นเรื่อง วิสกี้เรื่องดีกรีนี่จะ เป็น ที่จับตาของทั่วโลกนะพี่น้องนะ ก็จะเอามาขายได้เยอะทำตลาดนะเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะพี่น้องนะ มันก็ คนขับรถขุดก็เหมือนกันส่วนใหญ่ก็โอ้ยติด โออิชิกันนะพี่น้องนะ เขาติดดีกรีกัน ทำให้ทำงานไม่เต็มที่นะครับ ก็ ว่ากันไป นะครับถ้ารู้จักกินก็จะเป็นยานะครับ แต่ไม่รู้จักกินก็จะเป็นโทษ นะครับเป็นโทษ ดูเขาแต่ก่อนเขาคล่องกว่านี้นะครับ แต่ช่างไฟก็ยังไม่มาเช็คระบบนะครับ สำหรับ 320C ช่วงล่างก็ปึ๊กนะพี่น้องนะ ใบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวปกติครับยืนพื้นรถระดับ 200 รุ่น C นี่จะใหญ่นะพี่น้องนะส่วนใหญ่บุ้งกีจะใหญ่ เพราะว่าผลิตที่อเมริกาก็น่าจะสมัยก่อนน่าจะ สร้างมาอย่างดีเลยครับสุดๆเลย ปัจจุบันมีขายไหม มีขายนะครับมีขายเก่าไทยเก่านอกนะครับ ลองเช็คดูได้ มีตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านนะครับ 700,000 800,000หรือว่าขึ้นอยู่กับสภาพนะครับชั่วโมงการบิน ตัวนี้นี่น่าจะเหยียบ 20,000 ชั่วโมงนะครับพี่น้องนะหรือว่าเข็มไม้ไม่หมุนอ่ะ ฮีโน่ปีกนกครับ FM3M 240 แรงม้าขับเคลื่อนโฟวิน <laughs> หรือว่าขับเคลื่อน2เพลา8ล้อหลังพี่น้องนะ โอ้ แรงครับแรงแรง โชว์ความแรงเลย มาดื้อๆเลยครับโอ้แชสซีใหญ่สวยมากครับช่วงล่างสวยครับ โอเคครับขึ้นสบาย สบายมากครับสบายมาก อ้าวเจอซี่รี่ 500หน่อย ซี่รี่ 500นะหัวเขานะ ดูระดับดูบอดี้การ์ดดู body เขาเลย <laughs> บอดี้การ์ดดู body พี่น้องนะ body ก็โอเคนะ สำหรับฮีโน่นี่ ฮีโน่กับอีซูก็จะบี้กันมาแล้วครับ สำหรับรถบรรทุกนะครับ เดี๋ยวนี้มีวิเตอร์มาเนาะวิเตอร์500นี่สวย แต่งขอบสระ1 2 3มุมที่3นะครับ โอ้ดินยังเหลือเยอะครับ นี่ครับดินเหลือประมาณ1งานนะครับ1งาน2งาน ประมาณ1งาน จริงๆแล้วก็เจาะลึกได้อีกนั่นนี่ ก็วิดีโอชุดนี้14นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ ฝั่งนู้นเลย นะครับกับ Caterpillar 320C ตัวนี้ขยายถนนครับหมายถึงว่าทำถนนเป็นจากลูกรังขยายแล้วก็ ทำเป็นลาดยางนะพี่น้องนะจะได้สะดวกสบายให้ พี่น้องได้ใช้กันนะครับ สนใจเข้ามาดูก็กับงานของ10 ล้อนะพี่น้องหรือว่า รถขุดนะครับ ใหญ่ๆ ก็มีที่ช่อง YouTube ชาติ เจริญทรัพย์นะครับมีหลากหลาย มีทั้งฮามีทั้งสาระมีทั้ง อาจจะมีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ